นายประยุรพัฒน์ศรีศักดิ์นอก หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิตพร้อมคณะ จากสำนักงานเกษตรจังหวัดขอนแก่น และเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น ลงสำรวจพื้นที่ที่เข้าร่วมโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรที่ได้รับประโยชน์จากโครงการแก้มลิงกุดระหว้า ณ บ้านรัตนะ ตำบลโนนทอง อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่น โดยอำเภอแวงใหญ่มีกลุ่มเกษตรกรเป้าหมายคือ เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วมซ้ำซาก
ของเกษตรจะมีถั่วลิสง มีผัก แล้วก็มีสมุนไพร แล้วก็มีฝึกอบรมอาชีพเนาะอะไรที่การแปรรูปครับก็จะมีอยู่3กิจกรรมที่สำนักงานเกษตรจังหวัดที่ลงมา ร่วมนำนะครับวันนี้ก็เลยมาเบิ่งพื้นที่เพราะว่าอยู่จังหวัดกับเมื่อองคมนตรีมากับบ่ได้มานำก็เลยบ่รู้จักว่าบริบทของเขตโซนนี้มันเป็นจังไดนะครับ อันนี้ก็เลยคุยกับเจ้าล่ะเรื่องความต้องการสมุนไพร เนาะแต่บัดนี้ก็เลยถามว่าพอดีผมสิส่งข้อมูลโครงการเขาอ่ะมื้อนี้ เขาก็เลยอยาก บอกง่ายๆว่าเขาอยากได้อิหยังแหน่ สมุนไพรหนึ่งอยากได้อิหยังครับ ระบบน้ำ เขามีน้ำพอบ่ครับระบบน้ำ
เขาใส่น้ำอันบ่อนเสียขนาดน้ำเพิ่นนี่เนาะค่ะ
ปัญหา แม่นครับ
มันก็บ่
พออยู่
มันหาบ่พอ
พอผมถาม
โอ้เฮาปลูกทั้งเทิงเองบ่
ถ้าช่วงหน้าแล้งนี่บ่ได้เลย
เขาสิปลูกตลอดออมแอมนี่เนาะครับ
อยู่ข้างหลังค่ะหนูว่าสิเอาไปลงข้างหลัง
เอาลงข้างหลัง แล้วบัดนี้เรื่องระบบน้ำมันก็ได้อยู่ครับมันจะเป็นการจ้างเหมาทำระบบน้ำ เนาะ20,000นี่แล้วบ่ระบบน้ำ
ปัญหามันคือน้ำครับ
นั่นแหละ
เอาน้ำ
อันระบบเราเฮ็ดมันเฮ็ดได้อยู่แม่นบ่ครับแต่น้ำที่จะเข้ามาเติมน่ะครับ
จ้า น้ำที่เอามา
เฮามีน้ำบาดาลบ่
น้ำ
น้ำ
บาดาล
บาดาล
เฮามันเค็มเลย
ว่าบ่ค่อย
ก็มี
เนาะค่ะ
ดีมันเข้ม
เจาะเราก็สามารถแต่ว่าหดได้มัน
มันบ่งาม
บ่ตายครับมันหั้นบ่งาม
บ่พักเด้
บ่ค่ะ
เฮา
เคยพักคือกันครับ
ก็บ่ดีคือกัน
ก็บ่ดีคือกันครับ
แล้วหนองน้ำเดี๋ยวเฮาพอมี
หน้าแล้งมันก็แต่ว่าพืชสมุนไพรมันก็ยุบเนาะตามฤดูกาลมันน่ะครับ
แม่นแม่นก็ตามช่วงของมัน
ครับ
มันสิมีเขาเอิ้นว่ามันพัก
ครับคือมันยุบ
ต้น มันก็สิยุบ
ถึงฤดูมันก็ยุบ
นะครับฝนไม่ก็
มันก็น่าจะได้อยู่พืชสมุนไพรประเภทหัวนะครับ น่าจะบ่มีปัญหาดอก มันก็ใช้น้ำฝนน้ำบาดาลช่วงนี้ไทบ้านก็บ่ใช้น้ำ ประปาหลายปานใด เพิ่นก็
ประปาน้ำระบบน้ำมันก็บ่ทันสะดวกปานใดแถวบ้านเราใช้น้ำนี่เนาะ
ครับ ผมว่าได้อยู่ครับระบบน่าจะได้อยู่ช่วงถ้าปลูก
เนาะ
ให้ปลูกพืชหัวเนาะ
พอจ้างเหมาส่วนอัน
พักอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อย
พืชล่ะครับอยากได้อีหยังแน่ที่ ผมเป็นเจ้าเขียนไปมีหยังมีไผ่
ค่ะ มีข่ามีสมุน
มันมีค่าเนาะที่จะต้องน้ำตลอดปีปลูกมีค่านี่
นี่อย่างนี้เจ้า
แต่ว่าเจ้าตื้มมัน
ตะไคร้หอม
ตะไคร้กับเตยหอมไป
แล้วบัดนี้
ได้แก่ 1. โครงการส่งเสริมอาชีพปลูกพืชผัก หมู่ 2 และหมู่ 11 ตำบลโนนทอง 2. โครงการส่งเสริมอาชีพปลูกพืชสมุนไพร ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนทอง 3. โครงการส่งเสริมอาชีพปลูกถั่วลิสง ตำบลโนนทอง 4. โครงการส่งเสริมอาชีพการแปรรูปอาหาร เช่น น้ำพริกปลาร้า น้ำพริกแมงดา และทำปลาส้ม ตำบลโนนสะอาด